สวัสดีครับ วันนี้นะครับเบนนะครับพามาที่งาน Thailand Fishing Expo ปี 2025 นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็เต็มไปด้วยนานานักตกปลานะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ งานนี้นะครับจัดปีละ 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นปีของ 2025 นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็เต็มไปด้วยร้านที่มาเปิดบูธนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ชิปมาโน่ไดว่านะครับ มีเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ SNS Thailand ก็มาออกบูธด้วยนะครับกรุงธนสปอร์ตก็มานะครับ และที่สำคัญนะครับภายในงานนี้นะครับ ราคาพิเศษมากๆนะครับ ตั้งแต่คันตกกุ้งแม่น้ำคันตีเหยื่อปลอมนะครับ นี่แม้กระทั่งเรือนะครับ ก็มีเรือออกบูธเหมือนกันนะครับ งานนี้ แม้กระทั่งใครที่ชื่นชอบพวกเหยื่อปลอมนะครับ ก็มีวางจัดจำหน่ายเต็มไปหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งเสื้อผ้านะครับอ c เซสซอรี่ในการตกปลานี่คือถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นของทางค่ายเรียวโกะนะครับ ก็ บอกตรงๆว่าไม่อยากออกจากบูธนี้เลยนะครับ อยากจะได้คันบิวตกปลาบึกกลับบ้านสักหนึ่งคันนะครับ เอาเป็นว่าดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลัง นี่นะครับ อันนี้เป็นคันบิวนะครับ โอ้โห สวยจริง ๆ นะครับ ของทางบูธเรียวโกะนะ สวยนะครับ ราคาโปรโมชั่นมากนะครับ ภายในงานนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศต่างๆนะครับเนี่ยครับ วิดีโอนะครับ ตกที่บึงสำราญนะครับ ของทางค่ายPS Group นะครับ อันนี้เป็นเรือนะครับ ก็หลาย ๆ บริษัทนะครับ มาออกเรือคายักกันนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ นี่เป็นรอกโพไซดอนโอเชียนฟอร์นะครับ ภายในงานนี้เปิดตัวรุ่น 450 นะครับ แล้วก็ 300 นะครับ มีเปิดตัวใหม่ภายในงานนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อปลอมนะครับ ตกกุ้งนะครับ ตกปลาหมึกนะครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่นะครับ กระเป๋านะครับ กระติก โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นคันนะครับ ของไบสันนะครับ โอ้โห คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ ของทางค่ายไบสันนะครับ มีหลากหลายนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ปี 68 ใครพลาดงานนี้ต้องบอกเลยเจอกันอีกทีปีหน้านะครับ อันนี้ผมก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ มีทั้งเรืออุปกรณ์คือครบ วงจรจริง ๆ นะครับ แล้วที่สำคัญภายในงานเนี่ยคือลดราคาเยอะจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นบูธของค่าย v b a d นะครับ ที่ผมจับอยู่ก็เป็นรอก โมโม่บิ๊กเกมนะครับ โอ้โหสวยจริง ๆ นะครับ ค่าย v b a d นี่คือคนเยอะมากๆนะครับโอ้โหงานนี้คนให้ความสนใจกับทางค่าย v b a d คือเยอะจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมภายในงานนะครับ ก็ ลองชมดูก่อนนะครับ คือคนเยอะจริงๆนะตอนแรกตั้งใจว่าจะไปไลฟ์สดที่งานนะครับ แต่โอ้โหไม่ไหวครับ คนเยอะจริง ๆ นี่ครับดูดิครับ คนเยอะไหม เยอะมากนะครับ นี่เป็นโพไซดอนนะครับ ก็เป็นรุ่น 300 กับรุ่น 450 นะครับ ก็เปิดตัวภายในงานนี้นะครับนี่ รอก Poseidon Ocean Force นะครับตัว300กับตัว450นะครับ แล้วก็ภายในงานนะครับนี่เป็นตัว Ocean Force Limited นะครับมีตัวเดียวนะครับก็ใครที่ซื้อสินค้าของค่าย PS Group ภายในงานเยอะสูงสุดนะครับจะได้รอกตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับที่งาน Thailand Fishing Expo ปี 2025 นะครับ แล้วเราได้เจอนี่ครับน้าโอเว่นนะครับคนดังนะครับผมก็เป็น FC น้าโอเว่นเหมือนกันนะครับ น้าโอเว่นก็โหต้องบอกตรงบูธของน้าโอเว่นนี่คือราคาเดือดมากนะครับ ลดราคาคือแบบเยอะจริงๆนะครับ ที่งาน ผมก็นะครับได้มา1คันครับสำหรับงานนี้นะครับเก็บไป1แต้ม